และที่นี่ก็คือ Mogitore นะครับ เป็นเรียกว่าไร่ผลไม้นะครับที่มีหลายอย่างมากๆเลย แล้วก็ขึ้นชื่อที่สุดเลยคือสตรอเบอรี่นั่นเอง Mogitore เป็นไร่ผลไม้ที่มีผลไม้นานาชนิดเลย แล้วก็ที่เด่นมากๆเลยก็คือสตรอเบอรี่ครับ ที่นี่แล้วเนี่ยนอกจากที่จะมีไร่ผลไม้ให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมีบาร์บีคิวด้วยนะ นี่พามาดูแผนที่กัน นี่เขาจะมีแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลเชอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่องุ่นนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งพลัมพลัมนี้คือบ๊วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีสวนแอปเปิลอยู่ด้านใน แล้วก็ที่สำคัญคือมีบาร์บีคิวนี่ป้ายบาร์บีคิว เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันสนุกแน่นอน ก็ที่เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบตู้กด คือถ้าคุณดูเมนูข้างบนแบบมันจะมีเป็นเหมือนกับแบบบาร์บีคิวเซตใช่ปะว่า <coughs> บาร์บีคิวเซตมีสเต็กมีแบบเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นการมากดตู้กดแบบนี้ แล้วก็รวมถึงแบบการแบบทั้งหมดข้างบนเงี้ยมันก็จะเป็น all you can eat เป็นเหมือนเป็นบัตรอะไรเงี้ยที่สามารถเข้าไปกินเด็ดสตรอเบอรี่ในสวนกินได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็อยากกินสเต็กอยากกินน้ำอะไรเงี้ยก็กดกดกดแล้วก็สอดตังเข้าไป แล้วมันก็จะได้ตังทอนออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะได้เป็นตั๋ว ticket อันเนี้ยเอา ticket ไปให้เขา ได้สตรอเบอรี่กลับบ้านแบบนี้เลย ซื้อกลับไปกินเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม iCamp Japan แล้วก็มาทริป iCamp Japan กับพวกเรา